สวัสดีครับ มาพบกับช่องบารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาให้ชมกัน เป็นเหรียญรุ่นสืบศาสนานะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปั๋งจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ไม่ทราบปีจัดสร้างนะครับ ไปดูเหรียญกันครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าถือขึ้นมาแล้ว มันจะมืดนะครับ เพราะว่าเหรียญเป็นกระไหลนะครับ ดูแบบนี้ไปดีกว่านะครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญขนาดใหญ่นะครับ มีขนาด 4.5 เซนติเมตรนะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงปู่ที่ผมว่าพบเจอได้ยากนะครับ ไม่ค่อยที่จะพบเจอนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ แล้วก็ผมก็ยังไม่เคยเจอเก๊นะครับ ท่านใดพบเจอก็สามารถเช่าเก็บไว้ได้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรามาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นแผนที่ประเทศไทยกับพญาครุฑนะครับ พญาครุฑสวยมากเลยนะครับ ดูขนาดเหรียญนะครับ หนักพอสมควรนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เรามาดูขอบกันครับ ขอบก็จะประมาณนี้นะครับ เหรียญเป็นกระไหลนะครับ ถ่ายลำบากนะครับ ขอบตัดก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาให้ชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ